สวัสดีค่ะ คุณครูนินะคะ สวัสดีทุกผู้ปกครองทุกๆครอบครัว แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ เป็นการพบกันแบบ New Normal นะคะ แล้วก็คุณนิตื่นเต้นมากที่จะได้พบลูกๆในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ลูกตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะ ลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ ครูปรีดาปัญญาจันทร์นะครับ เราดีใจที่จะได้เจอกันนะครับ ถึงจะไม่ได้เจอตัวต่อตัว แต่เราก็เจอกันผ่านออนไลน์นะครับ เจอผ่านช่องทางไหนไม่สำคัญสำคัญที่เราได้เห็นหน้ากันได้พบปะกันนะครับ ถ้ามีโอกาสครูปรีดาก็จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังด้วยนะครับ ผ่านออนไลน์นี่แหละครับ เรามาเจอกันคงยังไม่สะดวกและยังไม่ปลอดภัยนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านวังทองวัฒนาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคุณครูชื่อคุณครูเป้นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียนบ้านวังทองวัฒนา จะคอยดูแลหลักสูตรการเรียนการสอนต่างๆนะครับรวมไปถึงการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ก็ปีนี้ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นนะครับก็ขอให้เด็กทุกคนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าคุณครูผู้สอนทุกท่านได้เตรียมการเรียนการสอนไว้เป็นอย่างดี หวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขและก็สนุกกับการเรียนรู้แบบออนไลน์ของโรงเรียนบ้านวังทองวัฒนาต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ครูทิพย์ค่ะ สอนวิทยาศาสตร์ และยังเป็นครูประจำชั้นป หกทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับครูมอสครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์ประจำชั้นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับ
สวัสดีครับเด็กๆครูเอนะครับ ประจำชั้นป ห้า เปิดเทอมเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูเฟิร์นนะคะครูเฟิร์นเป็นครูประจำชั้นป ห้าทับสองแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะครูเจดานะคะ ปีนี้ประจำชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะ และสอนในรายวิชาแกมมาป ห้า และป หก ค่ะ
สวัสดีค่ะครูส้มโอนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูปุ๊กกี้นะคะ เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสาม คุณครูนะคะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เช่นกันนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเด็กๆ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ และที่สำคัญเมื่อออกไปข้างนอก อย่าลืมใส่แมสกันนะคะ แล้วพบกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
สวัสดีครับครูไอซ์นะครับผมสอนวิชาภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมนี้นะครับมาเรียนภาษาไทยกับครูไอซ์กันนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูกุ๊กไก่นะคะ เป็นครูประจำชั้นป สามทับหนึ่งนะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สาม นะคะ และเปิดเทอมเรามาเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนุกนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นป สามทับสามค่ะ สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูบีค่ะ สอนวิชาภาษาไทยประจำชั้นป สองทับสามค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูกิตติภพวุฒิเทียนนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูกิตนะครับ คุณครูสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองและในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ยังไงเปิดเทอมเจอกันนะครับเด็กๆบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูวีนะคะ เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ ครูยังสอนแกรมมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มเข้ามาคือวิชาการงาน และพบกันตอนเรียนออนไลน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูออยนะคะ เป็นครูประจำชั้นป สองทับสอง สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนัทนะคะ เป็นครูประจำชั้นป สองทับหนึ่งนะคะ สอนวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป สี่ นะคะ
สวัสดีครับครูหมูนะครับ ประจำชั้นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สองครับผม แล้วเจอกันนะครับเปิดเทอม
สวัสดีค่ะ ครูติ๋มค่ะ เป็นครูชั้นป .หนึ่ง นะคะ สอนวิชาภาษาไทย แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูมิงนะคะ สอนคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูอายนะคะ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วพบกันวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ครูออนนะคะ ปีนี้ครูออนได้มาประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองแล้วก็สอนวิชาแกรมมานะคะในระดับชั้นป หนึ่ง และป สอง และการงานในระดับชั้นป หก ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะครูเก๊กนะคะ ประจำชั้นอยู่ห้องป หนึ่งทับสองนะคะ สอนวิชาสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูอันนะคะ เป็นครูประจำชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเพนนะคะ ขอต้อนรับเด็กๆสู่โรงเรียนบ้านวังทองวัฒนา ช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยดี ให้เด็กๆดูแลสุขภาพกันนะคะ ถ้าอย่างไรเวลาออกนอกบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ ครูใหม่นะคะ เจอกันเปิดเทอมค่ะ
Hello students, this is Teacher Maria and I will be your English teacher. I hope to see you soon.
Hi everyone, this is Teacher Jessie and I'm your English teacher for Let's Go P three, four, and five. I hope everyone is safe. Please stay healthy and see you soon. Let's have a fun semester together.
Hello everyone, this is Teacher Michelle and I'll be teaching Phonics level one, two, and three.
Bye!
And I'm so excited to meet you all guys and see you soon. Bye!
Children are the most valuable resource and its best hope for the future. Hello everyone. How are you feeling today? I hope you're doing well. My name's Teacher J J. Yes, you heard it right. I am your teacher. I will be teaching primary four to primary six for reading and writing. But I'm also going to teach Let's Go for P six only. Always remember, you are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. For now, be safe, stay sanitized, and I can't wait to see you all again soon. Have a good day and goodbye.
ครูจิ๋วค่ะ มาวาดรูปด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมคุณครูเด่นครับผม นายสายตะวันโสภสิงห์ครับ วิชาที่สอนคือพละศึกษาครับผม เดี๋ยวยังไงไว้เจอเจอกันนะครับเด็กๆ
ครับครับ สวัสดีครับ ผมชื่อครูไพวันเชดินครับอาสอนวิชาพละนะครับป .สี่ ถึงป .หก นะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวพบกันไวๆนี้นะครับ หลังจากโควิดหายแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครูเจมส์นะครับ แน่นอนครับมากับฉากแบบนี้ครูเจมส์สอนวิชาดนตรีสากลนะครับ รับรองสนุกแน่นอนนะครับ และพบกันเปิดเทอมครับผม
สวัสดีเด็กๆ โรงเรียนบ้านบางทองวัฒนาทุกคนค่ะ คุณครูชื่อครูบีน่า สอนวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงค่ะ ในวิชานี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการขับร้องเพลงไทยเดิม รำไทย การเต้น และทักษะการแสดงเบื้องต้นค่ะ ใครที่ยังขาดความมั่นใจนะคะ หรือใครที่มีความมั่นใจอยู่แล้วเนาะ พกความมั่นใจนั้นแล้วตรงเข้ามาหาคุณครูเลยค่ะ แล้วพบกันในวันเปิดเทอมที่โรงเรียนบ้านวังทองวัฒนานะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนครูเอนะคะ สอนการงานชั้นป .สาม ถึงป .ห้า นะคะ แล้วเราพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านก็รักษาตัวให้พ้นจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูน้ำนะคะ สอนวิชาศิลปะค่ะเปิดเทอมแล้วมาเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะถงเฉียเมิ่นหาวเหล่าซือเยาซ่านะคะ สอนระดับชั้นป .หนึ่ง ถึงป .หก ในวิชาภาษาจีนค่ะ พบกันในห้องเรียนวิชาภาษาจีนค่ะเด็กๆ ใจเจี้ยน
สวัสดีค่ะคุกกี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้อนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมนะ เจอกันเปิดเทอมค่ะ